เตือนคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่งก้งพารวยนะครับ วันนี้เรามีอยู่ในเกม Fortune of Game World ครับ โอ้โห หายไปนานก็มาจัดมันสักหน่อยสักนิดสักหน่อยนะ วันนี้เอาเข้ามาทุนมาแค่ 900 บาทเป๊ะๆนะ เดี๋ยวขอจัดเลยแล้วกัน ก็มาวันนี้ bet แบบ โอ้โหหนักๆนิดนึงนะ โอ้โหวายมา เสียดายโอ้โหถ้าเจ้าแรกเป็นสองป่าสวย โอเคไปเราไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนเลย อันนี้ก็จะมาในช่วงเช้าเลยนะ ตอนนี้ผมเล่นก็9 โมงนะครับโอ้ ก็เป็นเวลาที่โอเคอะถ้าไม่เช้าอะ ค่ำๆดึกๆไปเลยมันจะดี ตอนเที่ยงผมไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่อะ เวลาเนี้ย ไป จัดกันยาวๆ โอ้ยมาปะเนี้ยมาไหมมาไหม โอ้โห มาตัวเดียวอะไรกันเนี่ยโอ้โหคือมัน ควรจะมาเลยอ่ะ เกมวัวพักหลังโอ้โหสวยงามทอง เกมวัวพักหลังคือแบบ มานี่มาโคตรไวไงแตกแบบ โอ้โหไม่ตั้งตัว แล้วแตกต่างเลยนะ เห็นไหมช่วงแรกๆเริ่มเกมแบบนี้ผมชอบเริ่มเกมแบบ เบ็ดค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง เอ้ยเอ้ยโอ้โหสองครั้งติดอะไรกันเนี่ย โอ้สองครั้งติดเลยเหรอ โอ้ ไม่เป็นไรจัดต่อดีกว่า ลงมาที่700กว่า สวยงามถุงเงิน มีอะไรให้อีกเปล่า โอ้เก็บไฟไปรู้สึกว่าบ่อยมากโอ้ยทองโอ้ พาใจละมาโดดโดดโดดโอ้สวยงาม มันต้องโดดได้ไงวะ ขอจังๆเต็มๆเอาแบบแถวเดียวช่องเดียวไม่เอาเลย แม่งโดดทั้งเดียวขอเลยวะ มาส่งมาได้ขอเน้นๆผ่านไปขอทวงแพงมีป่ะ โอ้นี่แหละของโปรดสองพระป่าสองพระป่าสวยงามโอ้โห เน้นๆไปทุกคนโอ้ ซุปเปอร์ไม่เข้ามาที่ 2,000 บาทถ้วนเป๊ะ ไม่มีทอน โอเคขึ้นมา 2,600 กันนะ เดี๋ยวลด bet ก่อนนิดนึงแล้วก็ auto ไป30 <laughs> ผมว่าต้องหยอดมันก่อนละ ต้องใจเย็นๆนิดนึง พอรอบนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยเดินหน้าใส่มันอย่างเดียวเลย ช่วงนี้มันก็ผมว่าเล่นง่ายเกมวัว เพราะมันเข้าง่ายแบบแตกทีก็โอ้โหคุ้มอะผมเลย จะชอบเดิน bet ที่ค่อนข้างหนักอะ แต่ว่าต่ำๆในช่วงนี้มันแตกใหม่ๆเงี้ย มาหยอดมันก่อนแล้วกัน ใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ มีกลุ่มมีอะไรไว้แจ้งเตือนเรื่องของพวก เกมไหนแตกดีช่วงเวลาไหนอะไรแบบนี้ก็เข้าไปติดตามดูได้ไง มีบอกแน่นอน หลายๆเกมแต่เน้นก็พวกเกมวัวเกมสาวถ้ำเกม อะไรพวกนี้อ่ะ เข้าไปติดตามดูได้ ไปคอมเมนต์ไปอะไรก็ได้หมดนะพูดคุยกัน โอ้สองรอบสุดท้ายมา สุดท้าย ไม่ต้องอะไรก็ได้ เราจะมาเน้นในการเพิ่ม bet ในครั้งนี้ของเราดีกว่า เพราะถ้ามันแตกไปตอน auto มันก็นิดเดียวนะผมว่า มายังไงขอมาปรับ bet ก่อนแล้วกันเอาเท่าไหร่ดีอะ20ไม่พอแน่นอนต้อง เดี๋ยวเยอะไป80โอเค ได้โอเคทุนเรา ไม่ใช่ทุนดิ <laughs> ไอ้เงินของเราเนี่ยไม่ขึ้นมา โอ้บอกทุน มา ใจเย็น ไม่ใจเย็นนะไหนๆก็หมุนขนาดนี้ก็ต้องแตกหน่อยดิ พอตู้แทบไม่แตกเลยเนี่ย อันนี้ก็ต้องให้กันหน่อยไป โอ้ทอง โอ้ส้มไปก่อนรอมไปก่อนบอกเลย อุ้ยเกือบทอง พอส้มมาทีไรมันทีเด็ดตลอด <laughs> ทุย ทีเด็ดตลอดโอ้โหส้มประทัด เห็นมันมาแบบนี้ตกใจ <laughs> เพราะมันมาทีไรโอ้โห ตามหลังมันคือ big win super mega win ทั้งนั้น ไป โอ้เงียบไปก็ไม่ดีเนี่ย โอ้ยอะไรกันเนี่ยคืนนิดเดียว มาไหมโอ้ ถุงเงินไปครับ160 บาท คือมันน่าเข้ามากอ่ะ มาดิ เอาดีครับโอ้ บอกเลยว่ามาดิ โอ้ขอ เน้นๆเลยไม่เอาแบบ แถวสองแถวไม่เอาอะพูดดังไว้ก่อนเลยมันจะได้ไม่ให้เรา เอ้ยขอดีๆดีๆมา อุ้ยส้มมาโอ้ตกใจหมดเลย <laughs> โอ้นี่เลยของดีที่เด็ดมาไหม เอ้ย จวงแพงไม่หายไปหมดเลย นี่ก็ได้ถุงเงินนี่แหละมาของดีที่เด็ดมา เอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหแพงเลยนะ โอ้ถุงเงิน นานๆมันมาให้ทีอ่ะ ดูลุ้นไหลมา เพิ่มไป9วินมาที่ 16,000 บาท โอ้ ถือว่าสุดมากเลยนะ โอ้ผมพอแค่นี้เลย <laughs> ผมไม่อ่านในต่อเลยกลัวมันดูด แล้วก็มันโอ้โหมาเยอะมากสรุปยอดมาโดยรวมทั้งหมดก็ 16,756 บาท โอ้โหขึ้นมาแบบสุดๆเนี่ย โอ้มันมาก เดี๋ยวไว้ไปเล่นใหม่กับลองใหม่ของมันดีกว่าแต่อันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไป ฝากไลค์กดติดตามช่องของเราแล้วเข้าร่วมกลุ่มของเราได้ครับ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปกันนะครับไว้เจอกันนะโอ้โหสุดยอดไปแล้วครับ